ทุกคนเด้อ มากินข้าวกันแล้ว เมนูเหลือๆ ค่ะวันนี้ ชื่อว่าเมนูเหลือๆ ค่ะ แกงส้มปลาป๋อง น้ำจิ้มแจ่ว ไก่อบ แล้วก็พริกทอด นี่คือทั้งหมดนี่คือเมนูที่กินเหลือจากของเมื่อวานค่ะ ถึงวันนี้ป้าปูเลยไม่ทำกับข้าว กินเอาง่ายๆ ค่ะวันนี้ ง่ายทุกวันแหละ แต่วันนี้คือไม่ทำกับข้าวเพิ่ม มันเหลือเยอะ เดี๋ยวพอทำเพิ่มนึงก็ของเก่าทุ่มหล้าว ทีนี้ได้ของกับข้าวค่ะ กินให้หมด เสียดาย ถึงจะเป็นของเหลือจากเมื่อวานก็หรอยค่ะ เอามาอุ่นกิน หรอย น้ำจิ้มแจ่ว กินกับพริกทอดของดีกว่า น่องไก่อบ เรียกว่าป้าปูอบน่องไก่ไว้สามน่อง แล้วก็ชิ้นสะโพกสามชิ้นค่ะ ก็กินไม่หมด สองคนมันเยอะเกิน ก็เลยแช่ตู้เย็นมา ถึงเอามาอุ่นใหม่วันนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว เรียกว่าข้าวสารหมด ป้าปูไปซื้อข้าวสารใหม่มา ได้ยี่ห้อใหม่มา หรอยมากค่ะ นุ่ม ข้าวนุ่มมาก วันก่อนป้าปูซื้อมา มันแข็ง พอใส่น้ำเยอะถึงมันพอง ถึงนี่หมดแล้วถึงไปซื้อใหม่มา หรอยค่ะเจ้านี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปยี่ห้อไว้ วันหลังได้ไปซื้อซ้ำแล้ว มันนุ่มดี ป้าปูอยากลูกตอลูกเหนียงนี่แหละ อยากมาก ลูกตอ ลูกเหนียงเพาะ ลูกตอดอง ลูกเหนียงสด ลูกเหนียงนอก อยาก ไปร้านไทยก็ไม่เจอสักทีหนึ่งลูกตอ ถ้าเจอนี่ป้าปูซื้อเลยค่ะ กี่บาทก็ซื้อ อยากกินมากตอนนี้ ไปถึงไม่เคยได้ผักไทยมากินเลย เราไปไม่ตรงวัน ไปของเข้าใหม่ไง มันไม่ได้ บางทีไปเจอเหี่ยวเปล็ดๆ แล้วถึงไม่เลยเอามาใส่ งั้นนะ เดี๋ยวจะไปตรงกับวันที่ของเพิ่งเข้ามา เขาบอกว่า 2 อาทิตย์ของจะเข้าใหม่ครั้งนะ เดี๋ยวจะไปตรง ถ้าได้ลูกตอลูกเหนียงมาดีจัง อยาก